มันเป็นการกระทำที่ ยิ่งใหญ่ เป็นการตอบแทนบุญคุณชาติบ้านเมือง แสดงความจงรักภักดี ที่ยิ่งใหญ่มาก คนไทยทุกคน ผมคิดว่า คนไทยส่วนใหญ่พูดผิดคนไทยส่วนใหญ่ เขาคงจะเห็นด้วย แล้วก็ พอใจภูมิใจในการกระทำของ ของ นายกลุงตู่ ผมเคยพูดกับตู่เป็นส่วนตัวว่า เมื่อเราออกมาแล้ว เราคงจะถอยไม่ได้ จะต้องเดินหน้า เดินหน้าไป อย่างองอาจกล้าหาญ เดินหน้าไปอย่างสุภาพบุรุษ เดินหน้าไปอย่างคนที่ มีความเป็นไทยอยู่ในสายเลือดของตัว เดินหน้าไปสำหรับ พี่น้องลูกหลานของเรา เป็นโอกาสดีที่ เราจะแสดงให้เห็นว่า ไม่มีวันที่เราจะทอดทิ้ง พี่น้องของเรา
สวัสดีครับ พัชระพลเจริญภักดี เอกธรรมาภิบาลไทยนะครับ เช้านี้คุณมีสติหรือยังนะฮะผมถามตัวเองนะครับ เพราะว่าไหว้พระสวดมนต์ อ่านธรรมะฟังธรรมะเสร็จก็ มาพบกับท่านนะฮะแล้วก็ กราบเจ้าคุณนอ ในห้องทำงานผมทุกที่ทั้งที่นี่ ทุกที่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เชียงใหม่ บางบ่อ พิษโลกปราจีน พัทยาผมก็จะมี รูปเคารพ เจ้าคุณนอ หลวงพ่อชาหลวงปู่มั่นและ พระสุปฏิมุนโนที่ผมก็รับนับถือก็คือ พระครูกรุณาวิหารี หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะฮะ ก็ โดยพระภิกษุพระยานรราชมานิตถ้าเป็นองคมนตรีในรัชกาลที่หกครับ เลิศทางด้านกตัญญู กตัญญูต่อแผ่นดิน กตัญญูต่อในหลวงรัชกาลที่หก และท่านก็บวชไม่สึกนะฮะ ผมเองเนี่ย เรียนป หนึ่ง ถึงป เจ็ด แล้วก็ต่อมสามถึงมห้าเนี่ย ก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ รู้ว่า ประเทศไทยของเรา พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมือง จากสุโขทัยธานี กรุงศรีอยุธยา แล้วก็ เสียดินแดนให้พม่า พระนเรศวรพระองค์กู้ชาติ วันนี้เราเห็นปรากฏการณ์พม่า เราเห็นนัก การเมืองอมลึงพม่านะฮะต้องพูดความจริง สลดหดหู่ แล้วก็มาต่อมาก็พระเจ้าตากสินมหาราช และก็แผ่นดินที่ผมนั่งอยู่เนี่ยแผ่นดินรัตนโกสินทร์ พ่อหลวงรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชองค์ทรงสถาปนานะครับ และก็มีกฎหมายตาสามดวง ในยุคสงคราม ต่อสู้เอาชนะคอมมิวนิสต์ เราก็ต้องเผชิญกับพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งสาย จีนสายรัสเซียมาผ่านไปแล้วนะฮะ ป๋าเปรมก็ออก นโยบาย หกสิบหกทับสองสาม หกสิบห้าทับสองห้า ความแจ้งแล้วนั้นนะฮะก็ สหายใหญ่พี่อ้วนภูมิธรรมก็ มาเป็น รัฐมนตรีกลาโหมด้วยหลักชัยหนึ่งก็ อาจจะ ฝังใจ กับความคิดการเป็นสหายหรือไม่ไม่ทราบนะครับแต่ว่า ประเทศไทยของเราผมบอกไปแล้วนะฮะพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมือง พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยนะท่านทรงกำศึกหนักเลยนะฮะ ถึงได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ จนกระทั่งถึงแผ่นดินพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและปัจจุบันพ่อหลวงรัชกาลที่สิบครับ สิ่งนี้สหายใหญ่เลยพี่อ้วนภูมิธรรมหลักชัยหนึ่งอาจจะลืมไปนะฮะ แล้วสิ่งที่ผมเรียนรู้มาตลอดชีวิตผมคือ พระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยครับ เป็นจอมทัพไทยนะฮะ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันเมื่อวันที่สามเนี่ย ก็เป็นการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ ครับ แล้วก็ทหารไทยเนี่ย นอกจากปกป้องชายแดนของกำลังต่างๆ ของกำลังราชมนูกองกำลังชกราชมนูกองกำลังนเรศวรทุกกองกำลัง แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่มีที่ภาคใต้ก็ทหารนะครับ แล้วเราก็มี กฎหมายมีพรบข้าราชการทหาร มันก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรฮะ ท่านย้อนหลังไปดูกี่ปีครับผมถามแค่นี้นะฮะ ที่นักการเมืองหลายคนติดคุกเพราะคดีทุจริตครับ วันนี้เรามีที่พึ่งคือหนึ่งพระมหากษัตริย์ครับ พระหลวง รัชกาลที่สิบเนี่ยสองสถาบันทหารนะฮะ นักการเมือง พึ่งไม่ได้ครับผมพูดพึ่งยากมากเลยนะฮะ เราเกิดประชานิยม เราเกิดอะไรต่อมิอะไร เราเกิดทุนการเมือง เราเกิดทุนสามานทุนโสมม เราเกิดพังพรโมเดล ผมเป็นเด็กวัดสองนิกายทั้งธรรมยุตมหานิกาย เช่นเดียวกันครับ ผมไปดูกิจกรรมของทุกสีนะฮะ ไม่ว่าจะสีไหนผมไปดูกิจกรรมไป ดูวิธีการปฏิบัติของพวกเขาหมด เข้าไปศึกษาอย่างลึกซึ้งครับ เพราะฉะนั้นรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรแม้กระทั่งตะกรวดจิ้งจกที่เปลี่ยนสีหมาที่เขาไล่ออกจากคอกมา ผมก็รู้เช่นเห็นชาติ บุคคลและสัตว์เหล่านี้ดีครับ ข่าวๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสี่ยเปียงหรือเรื่อง คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ที่ได้รับการพักโทษ อันนั้นคือคำตอบของประเทศไทยนะฮะ มันคือความจริงของประเทศไทยครับพี่น้องครับ เป็นความจริงที่ผม ถึงต้องขอบคุณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานที่ชื่อ อาจารย์พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคนะฮะ อันนี้คือ สิ่งที่ผมต้องขอบคุณ โดยเฉพาะ สี่ห้า โครงการที่ท่าน Operation เพื่อประชาชนชาวไทยขณะนี้นะครับ ผมเองต้องให้กำลังใจนะฮะให้กำลังใจ อาจารย์พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคแล้วก็ขอบคุณที่ท่านตั้งพี่แซม เตรียมทหารยี่สิบสองทหารม้ามพันยี่สิบเก้าเช่นเดียวกับเสเปิ้ลนะ ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยมนตรีพลังงานได้ได้ แบ่งเบาภาระท่านครับผมมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่สัมผัสมา เกี่ยวกับกระทรวงพลังงานแต่ไม่พูดตรงนี้นะฮะจะนำเรียน ท่านพีรพันธ์เป็นหนังสือผ่านพี่แซมผู้ช่วยรัฐมนตรีเพราะว่า ผมจะบอกความจริงยังไงดีความจริงสัมผัสผมสัมผัสมาหลายกระทรวงมากนะฮะ ในชีวิตในช่วงชีวิตของผมนะ เริ่มต้น รับราชการที่ ภาคเหนือเนี่ยก็ได้ไปช่วยงานราชการ รัฐมนตรีบางท่านช่วยงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านวุฒิสภาบางท่าน ก็เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์การที่ผมมีเพื่อนมีพี่เป็นทหารเนี่ยมัน สอนให้รู้อะไรเยอะ พี่ๆเขามีความรักมีความจริงใจ เวลาผมไปทานข้าวเนี่ย กับพี่ๆทหารหารเนี่ย ผู้อาวุโสในโต๊ะเขาจะเป็นคนจ่ายนะเราเป็นน้อง แล้วผมไม่ดื่มเหล้าผมก็พาพี่เขาสู่จุดหมายปลายทางได้ทุกคนก็จึงเป็น ที่ไว้วางใจของพี่ ที่พี่เขาจะนันทนาการได้เต็มที่นะ อันนี้คือสิ่งความจริงทหารเขาคบแล้วได้ใจแม้ทหารจะไม่มีเงินนะครับ แต่เราไปมาหาสู่กันเรามีสพสามเรา คบหาสมาคมกัน สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะวิงวอนนักการเมืองที่กระหาย กระหายที่จะ แดกด่วนประเทศไทยผมพูดฟังจริงหยุดหยุดหยุดความคิดนะฮะ กรุณาหยุดความคิดครับความคิดที่จะเอา เรือประมงมาเป็นกองทัพเรือก็จงหยุดได้นะ ผมรู้ว่าคนชั่วจับมือกันอยู่ หน้ากากดอกซ่อนกลิ่นนะคุณดูแล้วกันฮะสัตว์พันธุ์ไหนนะฮะ พังพรเป็นสัตว์ครับผมบอกแค่อย่างนี้นะฮะ แม่พังพรก็ต้องเป็นสัตว์ครับ อาพังพรก็เป็นสัตว์นะฮะ แม้ว่าสัตว์เหล่านี้จะแยกกันเดินรวมกันตี คนไทยก็รู้ทันครับ รู้ทันนะฮะผมบอกไว้อย่างนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า ยุทธการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย กับยุทธการของกองทัพไทยต่างกันนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมือง ครับ เพราะนั้นเนี่ยแต่กรณีที่เราเสียกรุงให้พม่าเนี่ย ที่พระนเรศวร พระองค์ทรงชนช้าง เอาชนะพระมหาอุปราชนะ สมเด็จพระเจ้าตากสินรวบรวมลี้พลเห็นไหมครับ อันนี้เป็นบทเรียนที่ว่าเรามีทหารไว้ทำไมเราต้องมีกองทัพไว้สู้ครับ คุณดูเกาะกูดคุณดูเขมรคบได้ไหมผมถามแค่นี้นักการเมืองไทยหนีคดีไปอยู่เขมรกี่คนอันนี้คือความจริงที่ผ่านมาในรอบกี่ปีครับเพราะนั้นเขมรคือที่มั่นของนักการเมืองที่หนีคดีที่ทุจริตครับ คือความจริงฮะใครจะโต้แย้งผมพูดความจริงฮะ กี่คนที่หนีคดีไปตอนนี้อยู่ในเขมร อันนี้คือชี้ให้เห็นว่าเขมรไม่ได้จริงใจกับไทยครับ ผมอายุเกินหกสิบแต่ผมออกกำลังกายทุกวันนะผมพร้อมพร้อมสู้ครับ ผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน คนไทย เขาไม่ยอมหรอกครับที่จะเสียดินแดน พระหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงใช้ กุศโลบายทุกอย่างที่ไม่เสียดินแดน ผมไป ปีนังไปมาเลเซียไปเคด้าเนี่ย เจอคนไทย ที่เรียกว่าโอลังเซียมนะ มีทั้งที่ นับถือพุทธจำนวนมากแล้วก็ นับถือศาสนาอื่นเขาก็รักชาติไทยเขายังพูดภาษาไทย ผมยังเป็นหนี้เขาอยู่หนี้ที่ไปรับปากเขาไว้คือเรื่องหนังสือภาษาไทย และก็ เรื่องเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยแหละโชคดีที่ว่าผม ไป อบรมธรรมะนาวาวังเนี่ย ซึ่งได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจาก พ่อหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย พระราชทานตั้งแต่อาหารมื้อเช้านะฮะเบรกกาแฟ ของอเมซอนเนี่ยเห็นไหมฮะพระองค์ทรงเป็นเยี่ยงอย่าง นี่คือ ผมถึงกราบพระบาท พ่อหลวงรอสิบได้อย่างสนิทใจนะฮะ ตั้งแต่วันแรก เห็นไหมครับพระองค์ทรงเป็นเยี่ยงอย่างพระองค์พระราชทานกาแฟอเมซอนครับกาแฟอเมซอนกาแฟของไทยฮะของปอตอทอครับ ในขณะที่คนไทยบางส่วนก็ไปนิยมสินค้าต่างประเทศนะฮะ สมเด็จพระราชินีสุทิดาก็ต้องใช้ของไทยกระเป๋าไทยผ้าไทย อันนี้คือทั้งสองพระองค์เป็นตัวอย่างครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ นักการเมืองที่ มีเป้าประสงค์ ที่จะเปลี่ยนการปกครองเนี่ยเลิกเถอะที่จะไป ทำลาย หรือ หรืออะไรทำลายสถาบันทหารพูดกันตรงๆเลยวันนี้คุณ คิดจะทำลายสถาบันยังไม่พอเพราะผมก็ลุกกันสู้สู้แค่ตายครับพวกผมเนี่ยออกกำลังกายกันพวกผมเนี่ยหกศูนย์แปด หกอะไรเนี่ยเรา ช้างป่วยช้างศึกช้างไม่ป่วยก็พร้อมสู้ฮะ เพราะวันนั้นวันนี้ผมอยากจะเตือนสตินะนักการเมือง อย่าอย่าเก๋าเกมอย่าเลียกระโปงคนไม่ดีนะครับผมพูดจริงๆเลยไอ้นักการเมืองที่เลียกระโปงคนไม่ดีแต่คิดจะ ทำลายสถาบันทหารเพราะอะไรมันรู้ว่า ทหารรักษาพระองค์ เขางามสง่าเขาเป็นทหารรักษาพระองค์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งกรุณาหยุดนะฮะสองเรื่องดินแดนของไทยหยุดสามเรื่อง อมลึงพม่าอมลึงเขมรได้เลิกนะครับ นักการเมืองที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ผมต้องเรียนมาตลอดว่านักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ดครับ และปรากฏการณ์ที่เราเห็นเนี่ยไอ้เรื่องจะทำลายสถาบันทหารเนี่ย เรื่องอมลึงเขมรอมลึงพม่า มันสอนให้เห็น ว่านักการเมืองเป็นยังไงครับคุณทำอะไรคุณ ทำอะไรกันอยู่ฮะวันนี้คุณทำอะไรคุณเคยคิด อะไรบ้างครับนอกจากเป็นประชานิยม นะเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยพ่อหลวงรเก้าพ่อหลวงรสิบพระราชทานนะฮะ วันนี้ผมถามว่าสินค้าไทยหรือได้รับการส่งเสริมขนาดไหนแม้กระทั่งจุดฟ้าชัยเนี่ย สถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ยคนที่ ในที่ในพันที่ท่านพีท่านรับตำแหน่ง รองนายกในรัฐบาลคุณเศรษฐาก็เมตตามีหนังสือถึงผมถือ ถือเครือข่ายคนไทยที่ทำ สถานีอัดประจุไฟฟ้าแต่มันไม่คืบหน้าเพราะว่ามี ความขัดแย้งในบางกระทรวงที่ ข้าราชการข้าราชการประจำเขามีอิทธิฤทธิอิทธิเดช มี โคกอะไรมีพังพรมาเดลหนุนหลังกระทรวงไหนผมไม่รู้นะฮะแต่มันเป็นความเลวระยำสุนัขครับ เพราะทุกกระทรวงนะฮะรัฐมนตรีต้องใหญ่ครับต้องไม่ใช่ใหญ่ครับเป็นผู้นำกระทรวงเป็นนักผู้ปกครองสูงสุด แต่บางกระทรวงมัน จะยังไงครับ แต่วันนี้ผมเองก็ต้องขอบคุณรัฐมนตรีขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ แล้วก็โอนะฮะ หัวหน้าคณะเนี่ยธิติพัฒน์โชติโชติเดชาวงศ์ชัยนันท์เนี่ย ที่ operation เนี่ยจับเหล็กไม่ได้ขนาดจับสินค้าไม่ได้มาตรฐานที่บางเสาธงเนี่ย บ้านผมครับ คือวันนี้เนี่ยพูดความจริงจริงๆแล้วเนี่ย ผมคุยกับพี่น้องเมื่อวานว่าเออเราจะไม่อยากยุ่งการเมืองหรอกนะฮะ เราจะไปทำสินค้าสุขภาพกัน เพราะว่าผมเอง ศึกษาพอพอตัวเองเป็นโรคกระเพาะเราก็ศึกษาจนกระทั่งลงค้นพบ สมุนไพรไทยหรืออะไรแล้วก็ผม รักษาทั้งแผนปัจจุบันมีทั้งลูกชายลูกสะใภ้เป็นนายแพทย์ผมก็ศึกษาอย่างนี้เพราะนั้นผมก็ต้องแบ่งปันเจือและทำธุรกิจเพราะว่า วันนี้เราต้องทุกคนต้องปรับปรุงและไม่ถอยเกษียณแล้วก็ต้องมาทำธุรกิจเพื่อหาทุนไว้สู้กับพวกนี้แล้วครับ มันไม่ไหวแล้วครับวันนี้ หลายจังหวัดนะฮะนักการเมืองก็เข้าข้อจังหวัดไหนผมไม่รู้บางจังหวัด บางทีก็ เอาประเทศเขมรเนี่ย เป็นที่ส่งเสบียงมาจังหวัดหนึ่งเพื่อเตรียมการเลือกตั้ง อบจ ผมไม่รู้จังหวัดไหนนะครับ แต่กระสุนเนี่ยมาจากแนวชายแดนมาจากบ่อนเขมร นี่คือประเทศไทยฮะวันนี้ถึงต้องมี ทหารมีกองทัพไทยมีผู้บัญชาการกองทัพไทย พี่ออฟ พี่ออฟจำไม่ผิดว่าปอหกสอง ครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ที่ผมเนี่ย ต้องเป็นกำลังใจให้ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือพี่ปูเนี่ยนะฮะบิ๊กปูผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย แล้วก็ แม่ทัพใหญ่ พลโทอมฤตบุษยาเตรียมทหารยี่สิบเจ็ดเนี่ยทหารเสือราชินีนะฮะ เพราะทหารเสือเนี่ยเป็นเป็นสีเสื้อของคนใกล้ตายพูดแต่ความจริงครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทหารคอแดงทหารคอเขียวทหารรักษาพระองค์ ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพ ทั้งสามเหล่าทัพครับ ที่สำคัญที่สุดคือ จะปกป้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จนฝ่าชีวิตจะหาไม่ครับ
พีม็อก ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ